สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตร ทตเนาะเกษตร ทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะครับเข้ามาเบิ่งครั้งแรกนะครับแล้วก็สวัสดี FC ทางสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ FC ทางกัมพูชานะครับที่ติดตามชมคลิปผมผ่านทางช่อง YouTube นะครับเกษตร ทตแล้วก็เพจ Facebook เกษตร ทตนะครับ ส่วนมื้อนี้เนาะครับแลงของมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงมันของหมู่ผมเองเนาะครับของหมู่ผมเอง กะที่อยู่บริเวณ เขตหมู่8เนาะครับเขตหมู่8ตำบลหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับจังหวัดชัยภูมิเนาะ อันนี้แปลงมันแปลงนี้ก็อยู่ใกล้แม่น้ำซีอีกแปลงหนึ่งนะครับใกล้แม่น้ำซีอีกแปลงหนึ่ง แม่น้ำซีที่อยู่ฝั่งทางนี้เนาะครับฝั่งทางนี้ ประมาณ ไปอีกประมาณ200 เมตรครับเดี๋ยวก็ถึงแม่น้ำซีเนาะถึงแม่น้ำซี ส่วนแปลงมันแปลงนี้ก็เป็นพันธุ์89ด้วยครับพี่น้องพัน89 89พัน89อัน ฝั่งนี้ก็ห้อย ของชลประทานเนาะกำลังก่อสร้างนะครับก่อสร้างประตูน้ำไม้เนาะครับประตูน้ำไม้ที่จะลง แม่น้ำซีเนาะครับลงแม่น้ำซีก็ มื้อนี้ก็มาเบิ่งป่ามันของ เพื่อนบอยเนาะครับของเพื่อนบอย ก็เป็นแปลงมัน89เด้อครับพี่น้องเป็นแปลงมัน89นี่ก็ เจ้าของให้เพิ่นก็สิกู้ช่วง เดือนสิงหาเนาะครับเดือนสิงหาเนาะเดือนสิงหาสำหรับมันแปลงนี้เนาะ ตอนนี้มันก็ตีอยู่ประมาณ6 เดือนครับอายุประมาณ6 เดือนเนาะ มันแปลงนี้ก็อยู่ประมาณ6 เดือนแล้ว เพิ่นก็ติกู้ ช่วงเดือนสิงหานะครับเพราะว่า บริเวณเนี่ยครับถ้าเข้าฤดูมรสุมนะครับฤดูมรสุมก็คือช่วง ปลายสิงหาต้นกันยาเนาะครับ ปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ยฝนจะตกชุกมากแล้วบัดนี้มันจะ เฮ็ดให้แม่น้ำซีนูนขึ้นมาเนาะครับนูนขึ้นมาท่วมบริเวณนี้เบิดเลยเนาะครับท่วมบริเวณนี้เบิดเลย ก็ต้องจำเป็นต้องขุดช่วง ต้นสิงหาเนาะครับช่วงต้นสิงหา ก็เจ้าของให้เพิ่นก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ว่าถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มันเนาะครับพันธุ์มัน89นะครับ พันธุ์มัน89ที่ แปลงนี้ที่ผมย่างเบิ่งเนาะครับมันจะบ่มี โรคระบาดของใบด่างเนาะครับโรคระบาดของใบด่าง ก็ ให้พี่น้อง save เบอร์ผมไว้เนาะครับ save เบอร์ผมไว้แล้วก็ช่วงเดือนสิงหานะครับผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเบอร์ผมนะครับ เบอร์ของผมก็เบอร์085นะครับ501นะครับแล้วก็9042นะครับ9042จะเป็นเบอร์โทรโดยตรงของผมเนาะถ้าผู้ใดต้องการพันธุ์มันนะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับในช่วงเดือนสิงหา ก็ เอาเบอร์ผม เซฟไว้ก่อนเด้อครับเซฟไว้ก่อนแล้วก็เดือนสิงหาช่วงเดือนสิงหาก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาตัดเอานะครับ ก็มาตัดเอา ใน นี่เนาะครับในแปลงมันแปลงนี่เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งหัวนะครับหัวมันพัน89 6 เดือนนะครับ6 เดือน อันนี้เขาปลูกช่วงผ่านแล้งนะครับช่วงผ่านแล้งก็คือช่วง ตุลาพฤศจิกานะครับที่เขาปลูก มันก็ที่ประมาณนี้ครับมันเป็นมันดินเหนียวนะครับมันดินเหนียว มันบริเวณนี้เป็นมันดินเหนียวเนาะพี่น้อง พวก ต้นทุบนี่ก็คือเอามาสามนะครับต้นน้อยๆเนี่ย ก็คือหมองใดบ่เกิดก็เอามาสามนะครับจะเป็นพวกที่เอามาสามจะพวกเป็นพวกก้านแดงนะครับมันก้านแดงเนาะ มันลักษณะเป็นมันก้านแดง เดี๋ยวพาไปเบิ้งหัวเนาะครับเบิ้งหัว อันนี้ผมขุดไว้แล้วแหละครับพี่น้องเพราะว่าดินมันแก่นหลายผมว่าที่ขุดสดๆมันก็ ไม่ได้เสียเวลาพี่น้องเนาะผมก็เลยถือโอกาสมาขุด ให้พี่น้องเบิ้งก่อนนะครับให้พี่น้องเบิ้งก่อน นะครับ หัวก็ที่ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องประมาณนี้แล้ว หัวที่บ่ค่อยดกปานใดเนาะครับพี่น้องบ่ค่อยดกแล้วก็มันก็ที่มีอยู่6-7หัวครับแต่ละเงาเนาะหัวจะบ่ค่อยดกแต่ว่ามีขนาดหัวที่ใหญ่เนาะ หัวขนาดหัวที่ใหญ่พอสมควรอยู่ครับพอสมควรก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ นี่ครับอีกกอนึงเงานึงเนาะที่ผมขุดไว้ให้พี่น้องเบิ้งครับเนี่ย ก็ที่ประมาณซ้ำกว่าน้ำโคกอะครับพี่น้องตอนนี้หัวมันซ้ำกว่าน้ำโคกแล้ว อันนี้ในกล้องอาจจะเบิ้งบ่ใหญ่เนาะครับแต่ว่าที่จริงเนี่ยมันประมาณซ้ำขวดน้ำโคกเนาะสำหรับหัวมันนะครับสำหรับหัวมัน นะครับ งามคักอีหลีครับพี่น้องงามคักอีหลี แต่ว่าบ่องมันก็เป็นนั่นเป็นดอนเนาะครับเนี่ย หม่องนี่มันก็บ่งาม แต่หม่องคูนี่ผัดงามอีกละ เป็นร่องอยู่นะครับเป็นร่องอยู่ พายางเข้าไปเบื้องข้างในนะครับ นี่มัน89ได้ถ่วมหัวผมเลยนะครับถ่วมหัวผมเลย นะครับ ไปลองเบื้องรอบๆเนาะ ก็อยู่ประมาณ 5-6 ไร่เนี่ยนะครับพี่น้อง ประมาณ5-6 ไร่ เนี่ยครับ ลักษณะ ก็ที่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เบื้องแล้วผมว่า ปลูกที่โพดครับพี่น้องปลูกที่โพดก็เลย เบื้องบ่ค่อยปานใด ออกไปเบื้องข้างในเนาะครับเบื้องข้างใน ใบเริ่มร่วงแล้วครับ ใบเริ่มร่วงแล้ว นี่ครับ แต่ส่วนมากก็เป็นพันธุ์ 89แล้วครับ89แล้วก็ปนพันธุ์อื่นน้ำเนี่ยครับปนบ่หลายครับ ปนบ่หลายเนาะ นี่ก็ถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผู้ใดสนใจพันธุ์มัน89เนาะครับ พันธุ์มัน89ที่ ผมย่างเลาะเบิ่งแล้ว มันจะบ่มีพวกโรคใบด่างเนาะครับโรคใบด่างรบกวนเลยครับ อยู่แปลงนี่บ่มีโรคใบด่างเลยนะครับบ่มีบ่เห็นผมบ่เห็นเนาะครับผมก็เลยว่า มันน่าจะยังบ่มีเนาะครับน่าจะยังบ่มี อันนี้เพิ่นที่กู้เดือนสิงหานะครับย้ำว่าเพิ่นที่กู้เดือนสิงหานะครับ จังใดพี่น้องก็เอาเบอร์โทรผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ให้พี่น้องโทรมาสอบถามได้นะครับว่าผู้ใดต้องการพันธุ์เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้กันเนาะขอบคุณหลายๆครับ